นี่พี่น้องนี่ สักลงไปเลย บ่ต้องลำไรนะครับอ้าว กินกับนี่ครับผม ข้าวเหนียวห่อนๆพี่น้องเอ้ย มาซิมกันครับ คำแรกขอใส่ป่นก่อนครับผม นี่ แซ่บ คำสองก็อยู่ใส่ไข่เจียวพี่น้องเอ้ย สุดยอด สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ทุกผู้ทุกคนนะครับผม สวัสดี FC ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็ ฝั่งเวียดนามนะครับผม เมื่อนี้ ผมสิพามาเฮ็ด ป่นปลาทูครับผมหรือว่า น้ำพริกปลาทูนะครับ นี่ครับผม เพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราเฮ็ดกันเลย เอาพริกไปย่างนะครับผม หอมแดงกระเทียม แล้วก็ พริกหยวกนะครับ ใส่เลย แบบนี้ครับผม รอติดตามครับ พริก กับ หอมกระเทียมเขาก็สุกแล้วนะครับ เดี๋ยวเขาจะเอาปลาทูมาย่างครับผม เอามาย่างกันเลย เอาปลาทูมาย่างครับผม มื้อนี้ผมใส่2ตัวนะครับผมอ้าวย่างกันเลย หอมหอมพี่น้องหอมหอม สูตรย่างครับสูตรย่าง นี่ครับ นี่ ง่ายๆเลย ถ้าไผบ่สะดวก ย่างก็เอาไปทอดกันเลยนะครับผม เฮ็ดกินแบบแซ่บๆครับผมอาหารบ้านๆครับ ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวเอ็มเฮ็ดคลิปต่อไปด้วยครับเด้อ ขอบคุณครับ รอติดตามครับผม น้ำพริกปลาทู แซ่บๆครับมื้อนี้เราก็สิมี ไข่เจียวมาเสริมนะครับกินน้ำพริกกับไข่เจียวนี่ของข้อครับผม ที่เด็ด อีหลีครับผม สุดยอด ปลาทูเฮาก็สุกได้ที่แล้วนะครับ เดี๋ยวเฮาสิเอาไปแกะเอาเนื้อนะครับเอาเนื้อไปตำน้ำพริกนะครับผม ปลาทู แกะก้างเรียบร้อยนะครับ หอมกระเทียมแกะเปลือกที่ไหม้ออกเรียบร้อยนะครับผม มาตำกันเลย พริกนะครับใส่ลงไป เผ็ดลายใส่ลายนะครับผม พริกหยวกครับใส่ลงไป หอมกระเทียมครับผมใส่ลงไป แล้วก็ตำนะครับผม เครื่องปรุงกับ ผงชูรส น้ำปลาร้าต้มสุกนะครับแค่นี้แหละครับผม อ้าวลงมือเลย ตำพริกละเอียดแล้วนะครับผม เขาก็เอา เนื้อปลาครับใส่ลงไปเลย นี่ครับผมใส่ลงไป ตำครับผม ตำให้ละเอียดเลย เขาก็ตำ ทุกอย่างให้เข้ากันแล้วนะครับผม เดี๋ยวเขาจะมาปรุงรส ด้วย น้ำปลาร้าต้มนะครับผม หมักเข้มกับใส่หลายนะครับ บ่หมักเข้มกับใส่น้อยครับผม นี่ครับผมปลาทูเขามันเข้มแล้วนะครับอย่าใส่หลาย นี่ผมต้มแบบจางๆนะครับผม2 ช้อน แป้งนัวหรือว่าผงชูรสนะครับผม ใส่นิดเดียวพอแล้วก็ คนให้เข้ากันนะครับ นี่ครับผม บางคนมันก็เอิ่น แจ่วปลาทูนะครับผม นี่ แห้งๆแข็งๆนะครับผมแซ่บดีครับผม นี่ครับพี่น้อง นี่ เรามาชิมรสนะครับผม โอเค แซ่บพี่น้องแซ่บ แล้วก็มา ใส่ผักนะครับ ต้นหอมผักชี ใส่ลงไป นี่โอ้เหลือ ใส่ลงไปน้องใส่ลงไป คนให้เข้ากัน ผมว่า มันแห้งเกินไปนะครับผม ขอใส่น้ำปลาร้าอีกสักนิดหนึ่งนะครับผม ผมต้มแบบบ่เข้มนะครับ ใส่ลงไป2 ช้อน 3 ช้อน นี่ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับผม นี่ครับพี่น้อง เป็นตาแสบบ่ครับ นี่พี่น้องนี่ สักลงไปเลย บ่ต้องลำไรนะครับอ้าว กินกับนี่ครับผม ข้าวเหนียวห่อนๆพี่น้องเอ้ย มาซิมกันครับ คำแรกขอใส่ป่นก่อนครับผม นี่ แซ่บ คำสองก็อยู่ใส่ไข่เจียวพี่น้องเอ้ย สุดยอด สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็สิจะขอตัวไปกินข้าวครับผม ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปครับ ก็ขอขอบคุณ ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผม ขอบคุณหลายๆจากหัวใจนะครับผม นี่ครับผม สุดยอดเลยครับผม นี่ ไปกินข้าวครับผม สวัสดีครับ สีเลย